ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเศร้าในวงการพระเครื่องณปัจจุบันนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมขอ แจ้งเตือนแบบนี้นะครับก็คือ คลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าผมจะขึ้นไลฟ์สดวันจันทร์ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ เลื่อนไปเป็นวันอังคารนะครับพี่ๆเพราะว่าแม่ผมเลื่อนนะครับซึ่งผมไม่ไม่สามารถทำอะไรได้นะก็เลยต้องหยุดวันอังคารก็จะเป็นว่า ผมขึ้นไลฟ์สดวันอังคารนะครับผมแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผม นะอ่ะนะครับมาพูดถึงเรื่องเศร้าในวงการพระณเวลานี้นะครับ ก็คือนะครับผมเห็นคลิป คลิปแบบนี้มาสองวันแล้วนะครับแล้วคลิปนี้ก็คือ นะครับก็มี พี่ๆท่านหนึ่งนะครับเขาเอาพระนะครับที่เป็นหน้ากากทองคำนะครับที่เป็นทองคำแท้นะ นะครับ ที่เป็นหน้ากากทองคำแท้เนี่ย นะครับให้ร้านทองนะครับเอาไฟเป่าแล้วก็กระเทาะเอาหน้ากากทองคำมานะครับหลายองค์เลยแล้วก็เอามาหลอมรวมกันเพื่อที่จะขายนะครับ ตอนนี้ทองคำมันราคาประมาณ ห้าหมื่น ใช่ไหมเขาเอาไปขายอะแค่หน้ากากทองคำผมจำไม่ได้ว่ามีกี่องค์นะ แต่ หลอมเอาทองไปขายได้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับถ้าถามว่า คุ้มไหมมองในด้าน ด้านพุทธพาณิชย์นะนะครับ คุ้มนะครับเพราะว่าพระองค์หนึ่งเนี่ยหน้ากากทองคำณปัจจุบันเนี่ยผมขออนุญาตไม่ไม่ไม่บอกชื่อเกจิแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะกลายเป็นด้อยค่าของท่านนะครับ นะครับอันนี้ผมพูดถึงในมุมมองด้านพุทธพาณิชย์ก่อนนะครับพุทธพาณิชย์เนี่ย นะครับ พี่คนเนี้ยเขาเอาพระหน้ากากทองคำเนี่ยไปหลอมนะครับแล้วก็ไปขายได้ตังค์ประมาณ สามหมื่น กว่านะครับถ้าถามว่าเราขายแบบเป็นองค์เลยอ่ะ อ่ะสมมติว่าเป็นนะสมมติว่าอันนี้เป็นหน้ากากทองคำแล้วกันนะครับสมมุตินะ เนี่ยเราเอาหน้ากากทองคำออกมาปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าเราขายแบบนี้เลยทั้งองค์เนี่ย ถามว่าขายได้ถึง สามหมื่น ไหม เวลาเนี่ย ไม่ถึงเกจิท่านนั้นนะครับผมว่ายังไงก็ไม่ถึงนะครับ มันไม่ถึงอยู่แล้วแหละเพราะว่าพระหลักหมื่นตอนเนี้ยลงมาเหลือหลักพัน เผลอๆหลักร้อยก็มีนะครับนะพระ พระบางรุ่นบางองค์นะครับแบบตอนเนี้ยราคาพระตกหนักมากนะครับ นะผมเห็นพี่เขาอ่ะเอาหน้ากากทองคำแกะไปขายส่วนองค์พระเนี่ยเหมือนเขาจะแบบว่า จะขายเหมือนกันนะแต่ว่าหลอมเหมือนกันเพราะว่า เนื้อเงินหน้ากากทองคำเข้าใจไหมไอในคลิปที่ผมเห็นน่ะเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำพี่คิดดู เอาทองคำไปขายแล้วใช่ไหม ส่วนองค์พระเนี่ยเขาเอามาหลอมหลอมก็เป็นก้อนกลมๆมาเนาะนะครับ รู้ไหมว่าราคาเงินเท่าไหร่พี่ ราคาเงินอ่ะต้องยิงเปอร์เซ็นต์ ยิงเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วอ่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่กำละยี่สิบบาท กำละยี่สิบบาทถึงสามสิบบาทอ่ะเออ พี่คิดดูพระองค์หนึ่งเบาๆเนี่ยมันจะได้สักกี่กำนะครับ จะได้ถึงห้าร้อยบาทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะครับสำหรับพระหนึ่งองค์นะที่เอาไปหลอมอ่ะเนื้อเงินอ่ะ นะครับแล้วผมมานั่งคิด เฮ้ยนี่วงการพระมาถึงขนาดนี้แล้วเหรอวะนะครับอันนี้ผมก็จะพูดถึงเรื่องพุทธพาณิชย์ต่ออีกนิดนึงนะครับก็คือ ถ้ามองในโลกปัจจุบันเนี่ยผมคิดว่า เพื่อความอยู่รอดอะนะครับเพื่อความอยู่รอดอะส สามารถทำแบบนี้ได้ไหม นะครับถ้ามันไปไม่ได้จริงๆมันก็ต้องสมควรทำนะครับอันนี้ผมไม่ได้แนะนำนะผมมองในโลกความเป็นจริงนะครับสมมุติว่าเราติดหนี้ติดสินอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีพระแท้ เนื้อทองคำหรือหน้ากากทองคำเนี่ยอยู่องค์นึงเนี่ย แล้วเราเอาไปขายณเวลานี้เนี่ย ขายยังไงก็ขาดทุนนะครับมีพี่ท่านหนึ่งเขามาคอมเมนต์เขาบอกว่า ตอนนั้นนะเขาซื้อไปประมาณ ห้าพัน ตอนเนี้ยสามร้อยยังไม่มีใครซื้อเขาเลยนะครับสามร้อยยังไม่มีใครซื้อเขาเลย นะครับมันตกต่ำถึงขนาดนี้เลยนะพี่ๆจาก ห้าพัน เหลือสามร้อยยังไม่มีใครซื้อนะครับ นะครับ อ่ะขอเสริมอีกนิดนึงนะครับเออ ถ้ามองด้านพุทธพาณิชย์อ่ะเพื่อความมองทางด้านเพื่อความอยู่รอดอ่ะนะครับผม ก็เห็นใจแหละก็สมควรทำนะครับเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเนาะนะครับแต่นะครับ ถ้ามองในด้าน ความศรัทธาอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวของผมนะผมคิดว่า ไม่สมควรทำสักเท่าไหร่นะครับนะไม่สมควรทำสักเท่าไหร่เพราะว่าพระ พระเนี่ยเรา มีเกจิต่างๆมาปลุกเสกใช่ไหม ยิ่งเป็นพระเก่าๆเนี่ยยิ่งขลังนะครับ พระดีๆไอ้พระดีๆเนี่ยมี เกจิดังๆปลุกเสกนะครับ นะแล้วเราเอาไปเผาไปหลอมอะไรอย่างเงี้ยโดยที่แบบไม่ได้ขอเขามาหรืออะไรก็ตามอันนี้พูดแบบความเชื่อความศรัทธาเลยนะแบบ พูดในด้านความเชื่อนะครับ สักครู่หนึ่ง นะครับในส่วนตัวผม ผมก็คิดว่าไม่สมควรทำนะครับ หมายถึงทางด้านศรัทธาเนาะไม่ไม่สมควรทำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามัน มันเป็นพระเครื่องอ่ะมันไม่ใช่แบบสร้อยไม่ใช่แบบแหวนทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะเอาไปขายเมื่อไหร่ก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยมันเป็นวัตถุมงคล นะครับ เข้าใจแหละว่าทุกวันเนี่ย พระราคาตกทุกอย่างราคาตกหมดเลย นะครับทุกอย่างราคาตกหมดเลยยกเว้นแบบ สิ่งของที่เขาซื้อขายกันอะราคาแพงขึ้นน้ำมงน้ำมันอะไรเงี้ยแพงขึ้นหมดเลยแต่สวนทางกับ รายได้ที่เราได้เนี่ยคือมันจะน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆอันนี้ผมเข้าใจนะนะครับนะ อ่ะยังไงก็แล้วแต่นะครับพี่ๆ ต่างคนต่างความคิดนะครับ นะ ส่วนในมุมมองผมเนี่ยอยากทำอะไรทำเลยนะครับส่วนในมุมมองผมเนี่ยอยากทำอะไรทำกันเลยเพราะว่าทุกคนอ่ะมันต้องดิ้นรนมันต้องเอาตัวรอดให้ได้นะครับอย่างเช่นวงการพระทุกวันเนี่ย ผมเข้ามาเมื่อปีที่แล้วผมเข้ามาในวงการพระเมื่อปีที่แล้วนะครับ ซึ่งผมเข้ามาตอนปลายๆแล้วอะนะครับผมเข้ามาตอนปลายๆแล้วอะ ที่เขาสามารถไลฟ์สดกันได้ทุกคนแล้วนะครับ ผมเข้ามาตอนปลายๆแบบ อืมใครๆเขาก็ไลฟ์สดกันอะประมาณนั้นแต่ถ้าผมเข้าไปเข้ามาในวงการพระ ตั้งแต่ปีหกสองนะผมบอกเลยป่านนี้รวยรวยกันหมดทุกคนนะครับเอ้ย เออนั่นแหละรวยนะครับยกยกตัวอย่างเช่นพี่โทนบางแคนะครับพี่อ่านโอกิอย่างเงี้ย เขาก็เริ่มไลฟ์สดเป็น กลุ่ม ต้นๆเลยมั้งในประเทศไทยเนี่ยที่เขาเริ่มมาไลฟ์สดพระเครื่องนะครับ นะ ดูตอนนี้เขาดิ พี่อ่านโอกิก็มีเงินเป็นร้อยล้านพี่โทนบางแคก็เป็นร้อยล้านนะครับ ไม่กี่ปีเองนะ ออนไลน์เนี่ยทำสามารถปล่อยวัตถุมงคลได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเขาร่ำรวยกันนะครับแต่ผมเข้ามาเมื่อตอนปีหกเจ็ดตอนปลายๆ กระแสที่ วงการพระเริ่มซบเซาลงแล้วนะครับ คือเปิดเลื่อนไปทางไหนคนนั้นก็ปล่อยวัตถุมงคลเลื่อนไปทางไหนคนนั้นคนนี้ก็ปล่อยวัตถุมงคลนะครับคือมันเริ่มเยอะแยะกันไปหมดแล้วถ้าถามว่าทุกวันเนี่ย ยังประคองได้ไหมยังประคองได้นะนะครับยังประคองได้ ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะทุนหนากว่ากันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะอดทนได้มากกว่ากันนะครับ ถ้า เราอดทนจนถึงผ่าไอผ่านวิกฤตนี้ไปได้นะ พระเครื่องราคาแพงๆของเราเนี่ย นะครับถ้าเรายังถืออยู่ตอนนั้นอ่ะเราสามารถเอามาปล่อย ในราคาดีๆได้นะครับนะถ้าถามว่าปล่อยทุกวันเนี่ยขาดทุนไหม ขาดทุนแทบจะทุกคนอ่ะผมว่านะ ขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะรับได้หรือรับไม่ได้นะ นะครับอย่างเช่นพระหน้ากากทองคำเนี่ยสงสัยพี่เขาอ่ะคงไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับพี่เขาก็เลยตัดสินใจเอา แกะหน้ากากทองคำมาขายนะครับเอาพระมาหลอมขายเพื่อที่จะเป็นเงินนะครับกลับไปเลี้ยงครอบครัวนะอันนี้ก็เข้าใจเขานะครับก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ต่อว่าอะไรเขานะนะครับ มันก็แล้วแต่คนอะเนาะนะครับเพื่อความอยู่รอดนะครับมันก็ต้องดิ้นรนกันแบบนี้แหละนะครับมีสมบัติอะไรก็ทยอยกันออกมาหมดแล้วอย่างบ้านผมเนี่ยโอ้โห เสียดายเสียดายทองมากนะครับขายไปสิบกว่าบาทแล้ว เราไปขายตอนบาทเท่าไหร่รู้ไหม สองหมื่นนิดๆโอ้โหถ้าเอามาขายทุกวันนี้นะ รวยแล้วมั้งป่านนี้นะครับโอ้โห ไม่นึกไม่ฝันว่าทองมันจะมาราคาห้าหมื่นไง แต่ประเทศไทยนี่แปลกมากเลยนะขอนอกเรื่องนิดนึง ราคาทองคำเนี่ยประเทศไทยมัน ขึ้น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 ตลอดเลยอะ ทั้งๆที่ทองคำโลกอะเขาเริ่มลงแล้วแต่ ทองคำในประเทศไทยอะราคาสูงขึ้นมันสวนกับโลกที่เขากำลังเป็นอยู่อะแปลกมากในประเทศไทยเนี่ยแปลกมาก นะครับ อย่างผมเนี่ยเป็นคนเล่นหุ้นใช่ไหม ผมเข้าไปซื้อทองคำเนี่ย ซื้อหุ้นทองคำเนี่ย ตอนที่ผมซื้อมันแค่บาทกว่าเองบาทกว่าสองบาทกว่านะครับ สองบาทกว่าเนี่ย standard เลย แต่ตอนเนี้ยขึ้นไปเป็นสี่บาทแล้วอะสี่บาทจะห้าบาทแล้วด้วยนะครับนะ ถ้าใครซื้อหุ้นอ่ะจะรู้นะครับในสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะนะครับ อ่ะมาสรุปกันครับพี่ๆนะครับสำหรับ การแกะพระ หน้ากากทองคำเอาไปขายนะครับส่วนตัวผมมองว่า แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ แล้วแต่ วิถีของแต่ละคนนะครับนะพี่เขาคงสุดๆจริงๆนะครับเลยทำแบบนั้นนะครับนะ ถ้าเป็นผมนะถ้าผมอยู่ในจุดจุดนั้นผมก็จำใจต้องทำเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าไม่ทำเราจะเอาเงินมาจากไหนในเมื่อแบบข้าวของทุกวันเนี่ยแพงมาก นะครับสสวนทางกับค่าแรงที่ได้ทุกวันนี้เลยนะครับนะค่าแรงถูกแต่ข้าวของแพงอ่ะมันจะอยู่รอดได้ไหมล่ะพี่ว่าใช่ไหมนะครับก็เห็นใจเขานะครับก็เห็นใจเขานะครับ นะก็ไม่ว่ากันผมแค่ตกใจว่า เรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไงเรามาถึงจุดนี้แล้วเหรอที่เราต้องแกะหน้ากากทองคำไปขายนะครับ ผมเชื่อนะว่า ถ้าพี่เขาไม่สุดจริงๆพี่เขาคงไม่ทำแบบนี้หรอกนะครับเมื่อวานเห็นคนหนึ่งวันนี้เห็นอีกคนหนึ่งเออคิดดูเอาแล้วกันนะครับเมื่อวานผมเห็นช่อง ร้านร้านทองอยู่ชลบุรีนี่แหละนะครับเขาก็แกะแล้วเขาก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะครับนะก็ลองไปหาดูเอานะครับนะลองไปหาดูเอา พี่เขาเพิ่งจะลงเมื่อยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หรอกลงคลิปยังไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์หรอกนะครับ มีคนแรก แกะขายคนที่สองเริ่มมาแล้วคนที่สามไม่รู้ว่าจะมีใครอีกหรือเปล่านะก็ต้องรอดูนะครับผมเชื่อว่าต้องมีคนที่สามที่สี่ที่ห้าตามมาแน่นอนนะครับเพราะว่ามีคนแรกมีคนที่สองแล้วนะครับ อ่ะมันก็ใจหายเหมือนกันนะพี่ๆนะครับมันก็ใจหายเหมือนกันนะ นะครับโอ้โหวัตถุมงคลเราเนี่ยเราเชื่อ เรามีความเชื่อตั้งแต่ รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นบรรพบุรุษอะเนาะนะครับ ขนาดนะครับ เอาปืนยิงพระนะครับยังมีอันเป็นไปเลยนะ นะครับอันนี้พูดถึงความเชื่อนะ ขนาดเอาปืนยิงพระทดลองพุทธคุณพระเนี่ย คนที่ทดลองยังมีอันเป็นไปเลยนะครับ นะแต่ว่าแกะหน้ากากทองคำไปขายแล้วก็เอาพระมาหลอมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอันเป็นไปหรือยังไงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะนะครับก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเป็นผมสุดจริงๆผมก็อาจจะทำแบบพี่คนนั้นก็ได้นะครับ นะอ่ะทุกคนทุกคนต้อง ดิ้นรนนะเนาะพี่นะครับนะไม่ว่ากันนะครับอ่ะส่วนผมก็ ขนาดผมเป็นช่องเล็กๆอ่ะผมยังโดนผลกระทบหนักมากเลย <laughs> เห็นพระผมอยู่แค่เนี้ยนี่เงิน เงินเก็บผมทั้งนั้นเลยนะอ่ะบอกตรงๆเลยเงินเก็บผมทั้งนั้นเลยมากองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยที่พี่เห็นเนี่ย นะครับ นะผมก็ไม่รู้ผมจะปล่อยได้เมื่อไหร่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเป็นเมื่อห้าปีหกปีที่แล้วผมเชื่อว่า เนี่ยราคา หนึ่งพัน บาทเนี่ย เนี่ยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยผมเชื่อว่าแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกแป๊บเดียวออกนะครับ นะ แต่ นะนั่นแหละนะครับเรามีนายกแบบ <sighs> ไปดีกว่าสวัสดีครับ